เลยใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราต้องดูแลร่างกายของเราให้ดีที่สุดจะไปเมาเลยดีที่สุด แต่ว่าผมเนี่ย ก็ต้องดูแลเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าเป็นที่เราเห็นกันทุกวัน
ใช่
ถ้าอยากดูแลผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้มีให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กับสเปรย์ผมคุณใหม่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ขวัญอยู่กับแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่าหุ่นน่าอิจฉาสุดๆเลยคุณผู้ชมค่ะ ทั้งหน้าสวยนะ หุ่นก็เป๊ะ และที่สำคัญโดยเฉพาะผมของเขานะคะละสายตาไม่ได้จริงๆ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยยังหยุดมองไม่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยนะคุณผู้ชม มาเองขายเอง confirm เองว่าใช้ดีจริงๆ ต้อนรับพี่ใหม่จากสเปรย์คุณใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกคนนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ก็คือเป็นปี 2568 เป็นปีมะเสงค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าขอให้เป็นปีทองปีเฮงของทุกคน
อืม
และที่สำคัญวันนี้เจ้าของเองเนี่ยจะมาขอบคุณลูกค้าเก่านะคะ ที่ซื้ออย่างต่อเนื่อง เพราะว่าใช้ได้ผลนะคะ
ค่ะ
รวมไปจนถึงอยากจะยินดีต้อนรับลูกค้าใหม่ที่อยากจะเปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวคุณใหม่ด้วย
นี่
ใหม่ต้องบอกเลยค่ะว่าใหม่สุคนธวานะคะ เป็นเจ้าของเองค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ KM นะคะ หรือว่าคุณใหม่ ถ้าไม่ดีจริงใหม่ไม่กล้าเอาชื่อของใหม่เนี่ยหรือว่าคุณใหม่เนี่ยมาอยู่ข้างหน้า
อืม
product แน่นอน อันนี้คือ
ค่ะ
KM ใหม่นั่นเองนะคะ ใหม่เนี่ยมาขายอะไรคะวันนี้นอกจากมาขายสเปรย์ที่มันเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
มันมาขายความจริงค่ะจริงคือมันเห็นผลมันมีความเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญมาขายความจริงใจค่ะ มาบอกผลลัพธ์ค่ะ โดยที่เจ้าของเนี่ยใช้เองและใช้เห็นผลกับตาตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้อยากจะมาบอกคุณผู้ชมค่ะว่ามันเห็นผลความเปลี่ยนแปลงเนี่ยภายใน 7 วัน
โอ้
7 วันมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง มันจะลดผมร่วงค่ะ ผมที่คุณเนี่ยบางๆเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเสริมสร้างความแข็งแรงมากขึ้นทำให้ผมเกิดใหม่มากขึ้น พูดง่ายๆว่ามันบำรุงตั้งแต่รากผม
อืม
แข็งแรงค่ะ และที่สำคัญวันนี้มาอยากให้คุณป้องกันค่ะ ดีกว่าการแก้ไข
ค่ะ
และที่สำคัญอยากให้ฟังประสบการณ์ตรง และประสบการณ์จริงของใหม่ดู
โอ้โฮ
นี่คือรูปในอดีตค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือผู้หญิงวัย 43 ลูก 2 ฮอร์โมนความเครียดเลี้ยงลูกเอง อยู่ในวงการมาประมาณ
ค่ะ
23 ปีอย่างเงี้ย
อืม
โดนทั้งไดทั้งเคมีทั้งอะไรต่างๆ มันร่วงค่ะ จากผมเนี่ยที่มันเคยเยอะๆมันบางค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเอาภาพลงนะ เทียบกันเลยค่ะ
นี่
ภาพในอดีตแสกกว้างไข่ดาววันนี้ค่ะ บอกเลยค่ะ ภาพเดียวกันนะคะ แสกเดียวกันค่ะ นิ้วก้อยว่าเล็กแล้วนะคะ วันนี้ปิดมิดค่ะ และความฟูฟ่องของผมเนี่ยขึ้นมาเยอะมากซูมลูกผมเข้ามาใกล้ๆได้เลยค่ะ
โอ้จริง
บนหัวนี่คือฝอยเนี่ยกระจายมากๆเลยนะคะ ผมธรรมชาติไม่ได้ต่อไม่ได้ปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้แฮร์ค่ะ
ค่ะ
ด้านขวาที่เคยโหว่เนี่ยก็ขึ้นเห็นไหมคะ ด้านซ้ายที่เคยแหว่งก็ขึ้นหมดเลยค่ะ เป็นลูกผมที่ขึ้นเยอะและรากผมแข็งแรงมาก
จริงอะค่ะ
ใหม่อยากจะให้ทีมงานของใหม่ ขึ้นเบอร์ขึ้นไลน์เอาไว้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้นะคะจะเป็นสินค้าของใหม่เป็นโปรโมชั่นพิเศษที่สุดในทีวี
อืม
ไม่มีขายในราคาอื่นที่อื่นนอกจากรายการนี้รายการเดียวค่ะ
ให้พิเศษเลย
3 ขวดตรงข้างหน้าเอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
3 ขวดตรงข้างหน้าเอาไปเลยจริงๆแล้วนะคะจาก 999ค่ะวันนี้ลดเหลือเพียงแค่
อืม
888 บาท
โอ้โฮ
วันนี้ค่ะลดไปเลยค่ะเหลือ 888 บาทค่ะเฉพาะ 100 สายแรกเท่านั้นโทรมาเลยค่ะ 021141888 นะคะ 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้ที่ @ คุณใหม่ใหม่ให้แค่100 สายเท่านั้นเหลือเพียงแค่ 888 บาทค่ะ 3 ขวดนี้ใช้ได้ขั้นต่ำ 9 เดือนบางคนใช้ได้ 1 ปีอย่างที่ใหม่บอกค่ะลดเพิ่มไปเลยนะ
ยาวๆเลย อืม
111 บาทโทรมาเลยค่ะ 021141888 วันนี้เป็นครั้งแรกวันแรกของปีที่ใหม่มาเจอกับคุณผู้ชมในข่าวกลางวันข่าวเที่ยงแบบนี้วันนี้ใหม่อยากจะบอกเลยค่ะโลโก้คำว่า
ใช่ไหม อืม
KM มั่นใจได้เลยว่าอะไรดีเนี่ยไปทำแน่นอนแต่ถ้าหากว่ามันไม่เห็นผลมันไม่ดีใหม่ไม่ทำนะคะดูได้จากเจ้าของแบรนด์ค่ะเห็นไหมคะว่านี่คือผลลัพธ์นะคะแล้วชื่อตัวเองก็อยู่ตรงนี้ด้วยดูคลิปลูกผมค่ะก่อนหน้านี้ใหม่อะทดลองใช้สินค้าตัวเอง
อืม อืม
2-3 อาทิตย์ค่ะถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำมีวินัยผมเนี่ยขวามือเนี่ยนะคะเห็นไหมคะที่มันเคยโวโวเนี่ยมันก็ขึ้นซ้ายมือที่เคยแหว่งแหว่งมันก็ขึ้นเต็มหนังศีรษะทยอยกันขึ้นแย่งกันขึ้นลกลุงลังมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม มันยาวแล้วอะพี่ใหม่ โอ้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะเคยใช้ยี่ห้ออื่นหรือทำวิธีอื่นแล้วมันไม่เห็นผลผมมันยังร่วงอยู่ผมมันยังบางอยู่
อืม อืม
โยนทิ้งค่ะเสียเวลาเสียเงินค่ะ
จริง
เปลี่ยนค่ะเปิดใจค่ะมาใช้สเปรย์คุณใหม่ของใหม่สุคนธวาแล้วคุณจะทำผมได้ทุกทรงทุกอย่างอยู่รอดแน่นอนค่ะเอาอยู่ทุกทรงค่ะ
เนี่ยดูสิโอ้โฮ ค่ะ
สารสกัดของใหม่แตกต่างจากที่อื่นค่ะใหม่บอกเลยว่าเป็นสารสกัดสีดำ4ชนิดอยู่ในสเปรย์ตัวนี้ที่นำเข้ามาจากเกาหลีค่ะบอกเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำและที่สำคัญมีโสมเกาหลี
อืม ครบเลย
ปลุกกระตุ้นรากผมค่ะและมีอัญชันค่ะและยังไม่หมดนะคะมีสารสกัดนำเข้าจากเยอรมันด้วยและสารสกัดอัดแน่นกว่า
อืม ค่ะ
20 ชนิดที่ทำให้ผมของคุณแข็งแรงหลุดร่วงยากและเกิดใหม่ขึ้นไวถ้าคุณมีวินัยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
สเปรย์ผมคุณใหม่ใช้ง่ายมากคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่พ่นผมก็ขึ้นฉีดไปเลยค่ะเช้าเย็นค่ะฉีดไปเลยค่ะไม่ต้องล้างออกนะคะเช้าและก่อนนอนค่ะไม่มันไม่เหนียวนะคะไม่เหม็นไม่เป็นรังแคและที่สำคัญหอมสุดในท้องตลาดและใหญ่ที่สุดในท้องตลาดคือ
นี่ อุ๊ยพี่ใหม่หอมมาก หอมจริงๆหอมมาก
100 ml ค่ะบอกเลยค่ะดีตั้งแต่หัวฉีดคือหัวฉีดเนี่ยมันกระจายแล้วมันไม่กระจุกที่สำคัญ 100 สายตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วรันไปเรื่อยๆสายไหลไปเรื่อยๆเหลือ
โอ้ใช่เมื่อกี้เห็นเลย รีบเลย
70 เซตค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องจ่าย 999 วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 888 บาทโทรมาค่ะอีก 70 เซตสุดท้าย 02 ค่ะ 114-1888 นะคะหรือว่า add ไลน์ได้ที่ @ คุณใหม่ 3 ขวดตรงข้างหน้าที่คุณเห็นนี้นะซื้อต้นปีแต่ว่าใช้ได้ถึงสิ้นปี
นี
68 ที่สำคัญคือเอาไปแบ่งพ่อแม่พี่น้องได้แบ่งคนในออฟฟิศได้ขวดนึงเนี่ยบางทีแบบใช้ลืมๆไปเลยค่ะโทรมาเลยค่ะ
่ โอ้ใช่ ค่ะ
021141888 add ไลน์ได้ที่@ KHUNMAI ทักแชทจองสิทธิ์ก่อนได้ถ้าหากว่าเงินเดือนยังไม่ออกบางคนบอกว่าออกกลางเดือนบางคนบอกออกสิ้นเดือนไม่มีปัญหาเรายินดีต้อนรับจองสิทธิ์ได้เลยค่ะและเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อืม น่ารักมาก ว้ายหมดแล
50 เซตเมื่อกี้หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
้ว หมดแล้ว
ใหม่ขอเพิ่มให้อีก50เซตสุดท้ายและจะไม่เพิ่มอีกไม่งั้นรอสารสกัดอีก 3-4 เดือนค่ะ
ขอบคุณแทนเลยพี่ใหม่น่ารักมาก ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าใช้แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะภายใน7วัน
อืม
ผมคุณจากที่เคยร่วงเยอะๆมันจะค่อยๆหยุดร่วงนะคะ
เออ
มันจะค่อยๆทยอยขึ้นค่ะถ้าคุณใช้อย่างเป็นประจำ
อืม
มันฟูมันฝอยเลยค่ะล่าสุดคือครองใจพี่น้องชาวมุสลิมเห็นไหมคะคือชาวมุสลิมเนี่ย
อ๋อ
พวกผมใช่ไหมคะมันก็จะมีความอับความชื้นและผมหลุดร่วง
ใช่ ทั้งวันเนาะ
แต่หลังจากใช้สเปรย์คุณใหม่เขาบอกเลยค่ะ
อืม
happy มากกลิ่นหอมมากและผมเนี่ยไม่ค่อยร่วงค่ะและที่สำคัญรีวิวจริงจากคุณจักรพันธ์บางคนบอกว่าใช้ได้เฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าไม่ค่ะนี่ผู้ชายค่ะ
โอ้ชื่นใจ ค่ะ โอ้โฮ
หัวล้านเห็นไข่ดาวใสๆแบบนี้หลังใช้สเปรย์คุณใหม่ค่ะเปลี่ยนแปลงเลยค่ะดูนะคะทุกอนูผมจะค่อยๆขึ้นอีกคนนะคะคุณอลาบอันนี้ก็รีวิวจริงเราขออนุญาตมาลงแล้วค่ะ
เออ อื้อฮือ ดูสิโอ้ตาย
จากที่แบบใสๆขาวๆแบบเนี้ยเขาใช้อย่างต่อเนื่องค่ะบอกเลยค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะผมจะขึ้นและหนาและดกดำแบบนี้ค่ะแข็งแรงค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยดูแลบำรุงและกระตุ้นรากผมนะคะสเปรย์คุณใหม่ย้ำนิดนึงว่าสำหรับป้าอาหรือว่าคุณตาคุณยาย
เออ อืม อืม
มันช่วยในเรื่องของการอะไรอีกบ้างชะลอการเกิดผมหงอกอันนี้สำคัญค่ะใหม่ใช้คำว่าชะลอการเกิดผมหงอกได้ดีเพราะเรามีสีดำ02ค่ะ1141888นะคะหรือว่า
นี่
add ไลน์ได้ที่@ KHUNMAI จองสิทธิ์ก่อนได้ทักแชทก่อนได้ค่ะโทรมาปรึกษาก่อนได้เหลือ20เซตสุดท้ายค่ะ 021141888
เลิศมาก อุ๊ย ที่เพิ่มเมื่อกี้
3 ขวดข้างหน้านี้นะคะซื้อปีนี้ต้นปีเนี่ยใช้ได้ถึงสิ้นปี68ค่ะ
อืม นี่
อะไรไม่ดีใหม่ไม่ทำนะอะไรไม่เห็นผลใหม่ไม่ขายแล้วใหม่มั่นใจพูดได้เลยค่ะว่าหมดเซตนี้แล้วคุณจะรักผมค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะไม่ค่อยเจอเจ้าของแบรนด์มายืนยันเองแบบนี้นะคะดังนั้นรีบจัดเลยค่ะ
นี่ผมไม่ร่วงด้วยหวี
นี่
ขอบคุณครับผมคุณใหม่สวยจริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากผมสวยแบบนี้รีบโทรสั่งได้เลยนะครับ
ผมสวยแล้วสุขภาพต้องดีด้วยนะคะ ชมรมแอโรบิกผู้สูงอายุที่อำเภอเมืองตรังเขาออกกำลังกายกันมาโดยตลอดค่ะ จัดงานเลี้ยงปีใหม่มาในธีม ย้อนวัยแต่งชุดนักเรียนทำให้ลูกหลานเห็นไปเลยว่ากินดีออกกำลังกายดีแล้วมันจะเด็กลง ปิดท้ายด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ